ArtCAM เวอร์ชัน2017-18 นะครับ ใช้เหมือนกัน โอเค เรามาดูเรื่องของการสร้างรูปทรงต่างๆนะครับ เส้นนะ เส้นรูปทรงต่างๆนะครับ อันดับแรกก่อนเราไปที่ไฟล์นะครับ เลือก New เลือก Model นะครับ ตรงนี้คือ อันนี้คือใส่ขนาดนะครับ กว้างคูณยาวนะครับ ขนาด x y เนาะ ก็ให้ใส่ตามขนาดไม้จริงนะครับแนะนำให้ใส่ตามขนาดไม้จริง แต่เราจะใส่เล็กหรือใหญ่กว่าก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค สมมติผมมีไม้ขนาดเมตรคูณเมตร ก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ resolution ก็คือความละเอียดในการมองเฉยๆนะครับ ความละเอียดในการทำ 3D นะครับ ไม่เกี่ยวกับการตัดนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตร อันนี้คือจุดอ้างอิงนะครับ จุดอ้างอิง จุดอ้างอิงก็คือจุดที่เราจะอ้างว่าเราจะกำหนดตรงไหนเป็นเท่ากับ x เท่ากับ x 0 y 0 นะครับผมเอามุมล่างด้านซ้ายมือกดโอเคมาที่หน้า 2D view นะครับรูปทรงแรกก่อนนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับ กดลงไปนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่ากว้างยาวใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะดึงไปเลยก็ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยกำหนดขนาดกว้างยาวนะครับกำหนดกว้างยาวสมมติผมอยากได้ขนาด 30 เซนคูณ 30 เซนนะครับ ArtCAM ทำงานหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับโอเค แล้วเราอยากได้อยู่ตรงไหน เราก็ดึงไปไว้ตรงนั้นนะครับสมมติเราไปไว้ที่มุมล่างด้านซ้ายของไม้แต่เวลาทำงานจริงเราจะต้องหนีบนะครับ ก็ให้เป็นระยะนะครับ เราต้องแคมเนาะ เราต้องกดไม้ลง มีที่กดไม้ลง เราก็เว้นระยะนะครับ โอเค แล้วก็สร้างนะครับ กดสร้างถ้าเราจะทำงานต่อเราก็สามารถเขียนต่อได้เลยนะครับ เราก็กดสร้างนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งเราไม่กดสร้างนะครับ กดคลิกขวานะครับ คลิกขวาก็จะเสร็จนะครับ โอเค นี่คือการสร้างสี่เหลี่ยมนะอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถที่เลือกนะครับ แดงครอบนะครับ แดงครอบ แล้วก็กด delete ทิ้งไป ต่อไปนะครับวงกลม วงกลมสังเกตว่าเขาจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ข้างล่าง หมายถึงว่ามันมีเมนูย่อยซ่อนอยู่นะ เราทำได้ทั้งวงกลมและวงรีวงกลมก่อนนะเราเลือกวงกลมเวลาเราสร้างนะครับ เราจะเริ่มจากตรงกลางของวงกลมนะครับ เรา คลิกแล้วลากนะครับ ก็จะได้วงกลมตามที่เราต้องการ นะครับเวลาเราใส่ขนาดมันจะมีทั้ง รัศมีแล้วก็ diameter รัศมีก็คือ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของวงกลม diameter ก็คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้หน่วยไหน นะครับสมมติผมจะสร้าง วงกลมขนาด 20 เซน นะครับผมก็กด create นะครับ เราก็สามารถสร้างไปได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ นะครับเราอยากย้ายแล้วก็คลิก ค้างไว้ตรงกลางแล้วก็ดึงไปนะครับอยากได้ตรงไหนแล้วก็วางไปโอเค นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกขวาออกนะครับโอเค ต่อไปวงรีนะครับวงรีนะครับ วิธีการสร้างเหมือนวงกลมนะครับเริ่มจากตรงกลาง คลิกค้างไว้แล้วก็ดึงออกนะครับเราอยากได้แบบไหนแล้วก็ ดึงเอา นะครับ อันนี้จะมี2ส่วนมีด้าน แนวตั้งและแนวนอนนะครับ ให้เราเลือกใส่เอานะครับเราอยากได้ขนาดไหนเราก็เลือกใส่เอา แล้วก็กด create นะครับ create ก็ยังสามารถสร้างได้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าพอแล้วนะครับก็คลิกขวานะครับคลิกขวา นี่คือการสร้าง วงกลมและวงรี ต่อไปเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับรูปหลายเหลี่ยม นี่เป็นรูปหลายเหลี่ยมก็จะมีเมนูย่อยซ่อนเหมือนกันอันแรกเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เลือกรูปหลายเหลี่ยมเราอยากได้กี่เหลี่ยมเราใส่ตรงไว้ตรงนี้นะครับ สมมุติผมอยากได้3เหลี่ยมผมก็ใส่3เราสร้างจากตรงกลางเหมือนกันอย่างนี้นะครับ โอเคเราก็ดึงมานะครับ มันจะมีเรื่องของ center นะครับแล้วก็คือรัศมีนะครับจากจุดศูนย์กลางวิ่งไปหาที่มุมนะครับ มันจะเป็นรัศมีนะครับ อยากตะแคงเราก็คลิกตรงเขียวๆตะแคงนะครับ โอเคพอใจแล้วก็กด create นะ พอสร้างไปได้เรื่อยๆครับเหมือนเดิมนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ถ้าเราพอใจก็คลิกขวาเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับเป็น ดาวนะครับ ดาวเหมือนกันแต่จะเป็น2 step สำหรับรูปหลายเหลี่ยมนะครับเป็น2 step แบบนี้นะครับคลิกจากตรงกลางนะครับดึงออกก่อนนะครับดึงออกก่อน เราพอใจขนาดแล้วเราปล่อยนะครับ แล้วเรา ไม่ต้องคลิกแล้วนะครับก็ดึงเมาส์จะดึงเข้าดึงออกก็ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปดาวตามที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วก็คลิกนะครับ ก็กด create นะครับเหมือนเดิมนะครับจะสร้างต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าพอใจก็คลิกขวานะ โอเค นะครับ นี่คือการสร้าง รูปทรงต่างๆนะครับ ต่อไป <coughs> เป็นการเขียนเส้นนะครับ เขียนเส้นนะครับอันนี้ผมขอข้ามไปนะครับเป็นการเขียนเส้นก่อน เผื่อเราต้องการขีดอะไรนะครับรูปการเขียนเส้นก็คลิกลงไป นะครับที่ polyline นะครับ <coughs> ถ้าไม่มีการติ๊กนะครับไม่มีการติ๊ก smooth นะครับ ก็คือการเขียน เป็นเส้นตรงนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวสักครู่ โอเคนะครับ ถ้าคลิกไปเรื่อยๆก็เป็นการเขียนเส้นไปเรื่อยๆถ้าเราต้องการพอละนะครับจะไปสร้างเส้นใหม่เรากด space bar เป็นการตัดเส้น นะครับแต่เราก็ยังเขียนต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ คลิกไปเรื่อยๆนะครับก็ตัดเส้น space bar ถ้าจะเป็นเส้นโค้งนะครับเราก็ติ๊กตรงนี้ smooth เราก็ติ๊กคันนี้มันก็จะโค้งนะครับมันก็จะไม่เป็นเส้นตรง ผมตัดเส้น กด space bar ตัดเส้นนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเรา คลิก ค้างไว้นะครับกดค้างไว้แล้วเราลากก็จะเป็นการเขียนแบบ freehand นะครับ โอเคสำหรับ polyline ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีเวลาว่างก็ให้ลองเล่นดูนะครับ โอเคนะครับ การสร้าง นะครับก็จะประมาณนี้ต่อไปคือ text นะครับ text ก็คือ กดตัว T นะครับ แล้วกดไปที่ว่างนะครับ ก็ใส่ขนาดจะคล้ายๆกับพวก Word นั่นแหละนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าฟอนต์ถ้าเป็นฟอนต์ภาษาไทย ฟอนต์ต้องเป็นฟอนต์ พวกอังสนานะครับพวกอังสนานิวทาโคมาได้นะครับฟอนต์ที่มันเป็น ฟอนต์รุ่นใหม่นะครับ ฟอนต์รุ่นใหม่ ก็จะได้ครับ ถ้าฟอนต์เก่าหน่อยก็อาจจะมองเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเยอะ นะ อยากได้ตัวไหนจากตำแหน่งตัวไหนเราก็เลือกนะครับเลือกแล้วก็ เลือกไป จัดตำแหน่งให้พอใจก่อนที่จะไปเข้าสู่ขั้นตอนการตัดต่อไป นะครับ โอเค โอเคนะครับ ขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการแก้ไข นะครับ การแก้ไขอย่างเช่นนะครับสี่เหลี่ยมนี้ เราต้องการแก้ไขให้เรา แก้ไขนะครับ แก้ไขในที่นี้ก็คือการย่อขยายหมุนย้ายนะครับ เราจะใช้คำสั่ง transform เพื่อ ย่อขยายหมุนย้ายนะโอเค เราเลือกก่อนนะครับ เลือกตัวที่ต้องการแก้ไข แล้วก็กด transform เอาง่ายที่สุดก่อนก็คือขนาดนะครับ ขนาดกว้างยาวนะครับ กว้างยาว ถ้ามันติดกุญแจอยู่ เราใส่ตัวเลขด้านหนึ่ง มันก็จะลิงก์ไปอีกด้านหนึ่ง อย่างเช่นใส่ 200 มันก็จะไป 200 นะครับ โอเค เลือก transform นะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการกำหนดขนาดให้มัน ให้กดเครื่องหมายกุญแจนี้ก่อน ให้เครื่องหมายกุญแจข้างหลังมันหมดไปก่อน เราก็สามารถที่จะแก้ไขขนาดได้ แล้วก็กด apply นะครับนี่คือการแก้ไข ตัวอื่นก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน กว้างยาว หรือการแก้ไขอีกแบบหนึ่ง transform อย่างเช่น นะครับ transform เหมือนเดิมนะครับ แต่การเป็นการดึงเอานะครับ ดึงเอาตามความพอใจของเรา เราก็ดึงเลยที่มุมนะครับ ดึงได้เลยนะครับ โอเคไหมนะครับตอนนี้มันไม่ติดกุญแจนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดึงยืดหดได้ตามความพอใจนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้มันสเกลตามนะครับ เราบอกว่าตัวหนังสือเนี้ยสวยแล้วนะครับ เราอยากได้สเกลนี้ให้ติ๊กกุญแจนะครับ ติ๊กกุญแจไว้ แล้วก็ดึงที่มุมนะครับ ดึงที่มุม มันก็จะสเกล นะครับ เป็นขนาดนี้ตลอดนะครับ เป็นรูปทรงสัดส่วนนี้ตลอด นะครับ โอเค การแก้ไขก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เราจะได้เข้าสู่การ ใช้งานเพื่อตัดต่อไป โอเค ครับผม